ไปพี่น้องเฮา ไปแล้ว ไปพี่น้องเฮา ไปแล้ว แต่มาเห็นพ่อกับแม่มา ใจแฮง
ข้าวกินเบิดบ่ ข้าว ข้าวกินข้าวเบิดบ่ ข้าวกับปลากระป๋อง ไก่ทอดก็บ่มีในตลาด
กินเมื่อไหร่ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คอมเมนต์ก็ โอ้ย พี่น้อง ได้ไปครับ หัวค่าแล้วล่ะพี่น้อง ไอ้เงี้ยน้องก็สักแต่สิเว้าใส่ ข่อยนั่งกินป่นกบคือสาวมนต์มาเว้าหั่นน่ะ ป่นกบกับเมียข่อยซื้อมาเฮ็ดดอกพี่น้อง บ่แม่นสิเอาของนอกมาเฮ็ด <laughs> กบน่ะก็เมียข่อยซื้อ ลาวซื้อมาแล้วก็มาเฮ็ดป่นเฮ็ดหยัง แล้วน้องกับอันนั้นก็พากันกินแล้ว นางอ้นน่ะ พี่น้องต้องเข้าใจคนเฮ็ดคลิปเนาะ นางอ้นตื่นมาลาวก็เฮ็ดคลิปกับลูกกับเต้าลาวโลด ลาวกินแล้วลาวก็อิ่ม เดี๋ยวถ้าข่อยออกมาเมียข่อยก็ป่นกบให้ข่อย ข่อยก็กินกับลูกข่อย พี่น้องต้องเข้าใจเนาะ บ่แม่นว่าต้องนั่งกินนำกันตลอดเวลาเด้ มันมีคนละช่องเนาะ คือจั่งแม่หมอนนั่นล่ะ ลาวมีหยังลาวก็เฮ็ดของลาวกินไป ลาวก็แล้ว ต่างคนต่างเฮ็ด ลาวช่องไผช่องมันเนาะ ก็คือข่อยแหละ ส่วนมากช่องบ่าวเพชรสาวมนต์ก็มีแต่ข่อยเฮ็ด ช่องสาวลาวอีสานก็ส่วนมากก็เป็นน้องมนต์เฮ็ดเนาะ บอกง่ายๆว่าช่องสาวลาวอีสานก็น้องมนต์ลาวเป็นคนเฮ็ด แต่ว่าเฮ็ดนำกันนั่นล่ะ แต่ว่าส่วนมากถ้าบ่าวเพชรเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังก็มักลงช่องบ่าวเพชรสาวมนต์กัน แต่ว่าต้องจาอะไรมันถูกอกถูกใจก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้อง แต่มองบ่าวเพชรในแง่ดีๆ กับครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ คนเรา นับหนึ่งเป็นครั้งที่ 100 บ่มีเงินขายหรอกเนาะ ขนาดว่าบ่ได้เฮ็ดหยัง มีแต่คนมาคอมเมนต์เว้าใส่ข่อยเด้อพี่น้อง ข่อยบ่ได้เว้าใส่คนเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ยังข่อยไปกินนางอ้น ข่อยก็ซื้อเอาเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาก่อนครับ